โอ้เสียงระฆังมาแล้วพี่มี ดูเป็นยังไงบ้างปลูกตะกรุดกันหน่อยข้อที่หนึ่ง แขวคลาด
แถวลาด
แคล้วคลาดเป็นยังไงเดินข้ามถนนดูซ้ายดูขวา
เอา
ใช่ไหมป้องกันร้าย
ป้องอันตรายทั้งปวงใส่หมวกกันน็อก
ใส่หมวกกันน็อก ใส่สนับแข้งสนับเข่า
สนับเรา
ไพศาล
ล้มแล้วก็เจ็บน้อย
เมตตามหานิยม
เมตตามหานิยมสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
ทำดีสวัสดีครับใจดี
ใจดี
โอเค โอ้ยเสียงระฆังมาแล้ว ถือตะกรุดไปด้วยดิ ถือจับตะกรุดอย่างนี้จับอย่างนี้ ตะกรุดนำทางไหนพูดซิหันหน้ามา
ตะกรุดนำทาง
จับอย่างนี้ ตะกรุดนำทาง
ตะกรุดนำทาง
ไปได้ เอาพาน้องไปด้วยสิ โอ้ มามี คุ้มครองแม่ด้วยนะ มามี มามีคุ้มครองแม่คุ้มครองน้องด้วยนะ โอเคทุกคนไม่ต้องเป็นห่วง ทุกคนต้อง ปลอดภัยไปได้ มี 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 ช้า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  มีหยุด ช้ารอแม่ก่อน รอแม่ก่อน มียกขึ้น อย่าอยู่ห่างเดี๋ยวไม่คุ้มครองแม่ต้องคุ้มครองแม่ด้วยอ้าวบอกแม่เดินช้าๆไม่ต้องห่วงอย่าอยู่ห่างเดี๋ยวไม่คุ้มครองแม่ต้องคุ้มครองแม่ด้วยอ้าวบอกแม่เดินช้าๆไม่ต้องห่วงข้าม
ข้าม
โอคะ
โอคะ
สงสาร
สงสาร
นะเห็นไหมเป็นไงบ้างได้อะไรจากการข้ามสะพานเราปลอดภัยแคล้วคลาดเพราะอะไร หนึ่งคือ
หนึ่ง
ต้องดู
ต้องดู
สติเดินช้าๆ
ช้า
เสร็จแล้วก็ดูไม้
ไม้
ว่ามันผุไหม ถ้ามันผุเราเหยียบเป็นไง
แตก
แตกแล้วก็ตกตกลงไปนู่นเลยนู่นตกลงไปในเหวเลย
ตก
เหวเลยแต่ถ้าไม้ที่แข็งแรงเหยียบได้ไหมเหยียบได้เพราะระมัดระวังมีสติดูดูสะพานเพราะมันเป็นสะพานอะไรครับ
ได้ ไม้
สะพานไม้แล้วเดินต้องเดินช้าๆถ้าเดินไปเป็นไง
ตก
ตกเพราะว่ามันแกว่งใช่ไหมครับมันแกว่งดูหนึ่งมันแกว่งนี่เห็นไหมอ่าเราเดินช้าๆแล้วต้องเดินใกล้ๆกับแม่นะเพราะอะไรนะจะได้ช่วยจับมือแม่จะได้คุ้มครองน้องด้วยใช่ไหมถ้าเดินห่างเนี่ยตะกรุดไม่คุ้มครองแม่ไม่คุ้มครองน้องนะคุ้มครองเราคนเดียวใช่ไหมครับ โอเค ฮะเวลาเราอยู่ในน้ำ สิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังคืออะไร
ความลื่นของหิน
อ๋อมันลื่นใช่ไหมครับ
ความลื่นของแต่ผมไม่
อ๋อมันลื่นใช่ไหมครับ
ลื่นแต่ผมไม่ไม่ได้เอาตะกรุดครบตัวมาแต่ผมต้องจำไว้ว่าต้องมีสติ
เชี่ยวนะระวังนะลื่นนะ ต้องช้าๆ ไหวได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่งั้นหัวฟาด
ใช่เอามือจับประคองก้อนหินข้างล่างข้างๆไว้ครับ จับประคองก้อนหินไว้ครับ ช้าๆนะหินมันเป็นยังไงครับหินมันลื่นนะ
หินมันมีตาไคร้
โอเค จับก้อนหินซ้ายขวามองซ้ายมองขวาด้วยครับ เคลื่อนที่ช้าๆเป็นไงครับมันลื่นใช่ไหมเอาผ่านไปให้ได้นะ ผ่านไปตรงนี้ครับเจอน้ำลึกทำไง
ว่า
ว่ายไปเลยว่ายข้ามมหานาทีตรงนี้ไปเลยครับ โอเคไปได้ โอ้ไปเลย เกาะก้อนหินก้อนนั้นไว้ก่อน เกาะก้อนหินก้อนใหญ่ไว้ก่อน ขึ้นไปยืนบนก้อนหินเลย โอเค แล้วก็ไปหาบาลีได้เลยปลอดภัยแล้ว ยกมือโบกมือให้หน่อย หันหน้ามาด้วย โอเค วิ่งไปจับตะกรุดชูขึ้นมาเร็ว พี่มี จับตะกรุดชูขึ้นมาหน่อย อ้า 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 แสดงว่าตะกรุดคุ้มครองไปถึงนู่นเลย
นี่คือตะกรุดสามกษัตริย์ก็คือ ทองนาคเงิน
อ่าหนึ่งคือ ป้องกัน
ป้องกันอันตรายทั้งปวง
เวลาเดินเดิน
เวลาเดิน
มันลื่นลื่นทำไง
มีสติ
เวลามันลื่นเดินช้าๆหินมันลื่นมันลื่นใช่ไหมครับแคล้วคลาดก็คืออย่าไปเหยียบ
อย่าไปเหยียบ
ก้อนหินที่มันมีคม ก้อนหินที่มันแหลมแหลมคมมันจะมันจะเป็นเลือดเลือด เราก็จะแคล้วคลาด แล้วก็พูดดีทำดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเยี่ยมมาก เชีย พี่มีกำลังปลุกเสกตะกรุดใช่ไหมครับ โอ้ ทำให้ทำให้ตะกรุดมีความมากขึ้นใช่ไหม เราต้องระมัดระวังหินที่ ไม่ลื่น
ระมัดระวัง
ครับ เวลาเรานั่งกลางแดดนานๆเราจะให้แคล้วคลาดจากความร้อนเราต้องเข้าไปในร่มเข้าไปเลย เข้าไปอีกนิดนึง แหมนี่มีมีใบไม้อยู่ข้างบนเห็นไหม มันร่มแล้ว ถ้าเราอยู่กลางแดดนานๆเป็นไงครับ มันร้อนเป็น heat stroke อ่าเป็นไข้นะ โอเค เฮ้ย
ต้องมีสติ